อาหารชาติไทยมีเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อและไม่แพ้ชาติใดในโลก อย่างเมนูมัสมั่นเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นอาหารรสเลิศที่คนทั่วโลกนิยมชมชอบ เมื่อมองย้อนกลับมาถึงต้นกำเนิดของอาหารจานนี้กลับพบว่าเป็นอาหารที่มีต้นรากมาจากอาหารของกลุ่มชนมุสลิม หรือแม้แต่ข้าวแช่ ส้มตำ ก๋วยเตี๋ยว ทั้งหมดนี้แม้ไม่ใช่อาหารไทยแต่กำเนิดแต่วันนี้ทุกคนต่างรู้จักในนามอาหารไทย ในวันนี้รายการพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิด จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้พร้อมกัน ว่าทำไมอาหารจานเด็ดเหล่านี้ถึงมีชื่อขจรกระจายไปทั่วโลกในนามอาหารไทยในอดีตด้วยสังคมไทยที่มีลักษณะไม่ได้เร่งรีบ ไม่ต้องทำงานแข่งกับนาฬิกาเหมือนในสังคมปัจจุบัน จึงมีเวลาในการสรรสร้างสิ่งต่างๆมากมาย อาหารเป็นเรื่องหนึ่งที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของคนในสังคมไทย คนไทยในอดีตจะมีฝีมือประณีตในการทำอาหาร รวมทั้งยังมีฝีมือในการประดิษฐ์ประดอย ทำให้อาหารที่ออกมามีหน้าตาที่สวยงาม และรสชาติที่ชวนลิ้มลองด้วยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีกลุ่มชนอาศัยอยู่หลากหลายเชื้อชาติ เราจึงพบอาหารหลากหลายวัฒนธรรมในสังคมไทย จะเห็นได้จากเมนูอาหารอันหลากหลายที่ทุกวันนี้แม้จะไม่ใช่อาหารไทยแต่กำเนิด แต่คนไทยก็มีวิธีรังสรรค์อาหารเหล่านั้นให้มีรสชาติกลมกล่อมจนถูกปากคนไทย
ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยที่ยังคิดว่าได้รับความนิยมมัสมั่นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแกงที่มีสามรส ซึ่งมันจะต่างจากแกงแกงชนิดอื่นใช่ไหมในในขณะที่แกงกะหรี่เนี่ยก็จะออกเค็มใช่ไหม เออเค็มหวานแต่มัสมั่นเนี่ยมันมีทั้งหวานนะคะหวานจากน้ำตาลจริงๆน้ำตาลเดิมเนี่ยเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็ใช้มีมีความเปรี้ยวจากส้มมะขาม นะคะถ้าสูตรเดิมของเขาเนี่ยเขาใช้ส้ม ไม่ใช่เขามีมะขามเขาก็เป็นส้มนะผลผลส้มนะคะเอ่อมีมีทั้งหวานนะคะแกงแกงแกงมัสมั่นเนี่ยมันต้องหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็ม สาม สามรสเนี่ยคราวนี้อาหารไทยเนี่ยที่มีลักษณะพิเศษคือมันมันเป็นอาหารที่มีสามรส
แกงมัสมั่นถือเป็นเมนูหนึ่งที่แต่เดิมเป็นอาหารแขก ที่วันนี้กลายเป็นอาหารที่ได้ชื่อว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก โดยการปรุงและนำไปประกวดโดยคนไทย จนต่างชาติถึงกับขนานนามว่าเป็นราชาแห่งอาหาร
แกงมัสมั่นเนี่ยนะคะเอ่อที่กลายเป็นอาหารฮิตติดอันดับโลกขณะนี้นะคะเป็นอาหารไทยที่บอกว่าเอ่อได้ได้คะแนนนิยมมากที่สุดถ้าถามว่าประวัติที่มาของ ของแกงชนิดนี้เนี่ยมายังไงมาถึงเมืองไทยได้ยังไง เอ่อเราคงจะตอบลงไป ลงไปเป๊ะๆคงไม่ได้นะสมัยแต่ว่าถ้าดูจากหลักฐานเอาเท่าที่เท่าเท่าเท่าที่เรามีหลักฐานจากลายลักษณ์นะคะก็เราเรามารู้จักแกงนี้จากกาบเห่ชมเครื่องคาวหวานพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สองนะคะที่ท่านพูดถึง อาหารในสำรับของชาววัง
เมื่อสังคมเปลี่ยนผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ยุคสังคมที่มีแต่ความเร่งรีบเร่งด่วน จึงอาจทำให้วัฒนธรรมการกินของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปบ้าง จากเดิมที่ต้องกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันในบ้าน แต่ปัจจุบันคนไทยหลายคนมักฝากท้องไว้กับร้านอาหารข้างนอกที่มีอยู่อย่างมากมาย ไม่ว่าจะอาหารแขก จีน มอญ ฝรั่ง ที่จะเห็นตั้งแต่ร้านอาหารเล็กๆไปจนถึงภัตตาคารหรือร้านอาหารยอดนิยมอย่างฟาสต์ฟู้ดที่ซื้อง่ายทานคล่อง
พอพูดถึงอาหารไทยปัจจุบันมันเป็นลักษณะของการผสมผสาน คือเราเรารับ จากหลายๆชาติเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ชาติเดียวเราเรามีหลายชนชาติแต่พอมาเมื่อมาปรับเป็นอาหารไทยแล้วรสมันเปลี่ยน นะคือคนไทยมีลักษณะเด่นอย่างนึงคือจะปรับ ปรับอาหารของชาติอื่นเนี่ยให้มันอร่อยเหมือนที่บอกว่าถ้าจะกิน กินบะหมี่กินก๋วยเตี๋ยวต้องกินเมืองไทย ไปกินที่ฮ่องกงก็ไม่อร่อยเท่าเมืองไทย ก็ก็เพราะว่าไอ้ความเป็นสามรสเนี่ยของอาหารนี่แหละมีเปรี้ยวมีทั้งหวานมีทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม
แม้กาลเวลาที่เปลี่ยนไปทำให้คนไทยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องวัฒนธรรมการกินอาหารโดยมักพึ่งพาร้านอาหารภายนอกมากกว่าที่จะนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนดังอดีตที่เคยเป็นมา นี่อาจเป็นสิ่งที่ใครหลายคนมองข้ามไป เพราะแท้จริงคนไทยไม่เพียงให้ความสำคัญกับการกินเพียงอย่างเดียวแต่ยังให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัว การที่ทุกคนได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา การที่คนในบ้านได้ร่วมกันทำอาหาร การที่ได้รู้จักมารยาทในการร่วมโต๊ะ ทั้งหมดนี้สามารถหาได้ในตำรา